เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่ากลางดึกเงียบๆอยู่ดีๆ ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงหายใจของลูกในเปลที่มันฟังดู เออ แปลกๆไป วินาทีนั้นเลยนะครับ ใจหายแวบเลยใช่ไหมครับ ความกังวลนี่มาเต็มเลย โดยเฉพาะคุณแม่ๆทั้งหลายที่ต้องดูแลลูกน้อยใกล้ชิดตลอดเวลาเนี่ย มันเครียดมากๆเลยนะครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กัน จะได้เปลี่ยนความกังวลให้กลายเป็นความมั่นใจครับ นี่เลยครับ คือเสียงจริง ๆ จากใจของคุณแม่ท่านหนึ่ง และผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ คนก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน ความกังวลแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับ เป็นสัญชาตญาณของคนเป็นพ่อเป็นแม่เลยแหละครับ แค่ได้ยินเสียงหายใจของลูกที่ผิดไปนิดเดียวก็ทำให้เราใจคอไม่ดีได้แล้ว เพราะฉะนั้นการมีความรู้ที่ถูกต้องติดตัวไว้นี่แหละครับ คือเกราะป้องกันความกลัวที่ดีที่สุดเลย เอาละครับ เพื่อที่เราจะก้าวข้ามความรู้สึกกังวล ไปสู่การตรวจสอบตามหลักความเป็นจริง เรามาเริ่มทำความรู้จักกับคำนี้กันก่อน tachypnea หรือที่เราเรียกกันว่าภาวะหายใจเร็ว ไม่ต้องกลัวศัพท์แพทย์นะครับ การเข้าใจคำนี้แหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ที่จะช่วยให้เรามองสถานการณ์ตรงหน้าได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นครับ ก่อนที่เราจะรู้ได้ว่าอะไรมันผิดปกติเนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมครับว่า แล้วแบบไหนล่ะ ที่เรียกว่าปกติ เพราะต้องบอกเลยว่าอัตราการหายใจของเด็กเล็ก ๆ เนี่ยเขาจะเร็วกว่าผู้ใหญ่อย่างเราๆ เยอะเลยครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามวัยของเขาด้วย โอเค มาดูนี่กันเลยครับ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ อยากให้จำกันไว้เลยนะ ดูในตารางสิครับ จะเห็นเลยว่าเด็กยิ่งเล็กเนี่ยหายใจยิ่งเร็วนะครับ แล้วพอโตขึ้นก็จะค่อยๆ ช้าลงเอง การที่เรามีตัวเลขพวกนี้อยู่ในหัวเนี่ย มันเหมือนเป็นไม้บรรทัดแรกเลยนะ ที่จะช่วยให้เราประเมินสถานการณ์เบื้องต้นได้เร็วขึ้นเยอะเลยครับ แล้วจะนับยังไง ง่ายมากๆครับ แต่มีข้อแม้นะ คือต้องนับตอนที่ลูกกำลังสงบสงบ ไม่ได้ร้องไห้โยเย หรือกำลังเล่นอยู่นะครับ ให้เราดูที่หน้าอกหรือพุงของเขาที่มันพองขึ้นแล้วก็ยุบลง อันนั้นนะครับนับเป็น หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จับเวลาไปเลยครับให้ครบ หนึ่ง นาทีเต็มๆ จะได้ตัวเลขที่แม่นยำที่สุด นี่เป็นทักษะที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แต่มีประโยชน์มหาศาลสำหรับคนดูแลเด็กทุกคนเลยครับ สำหรับเบบีแรกเกิดเลยนะครับ ที่เขายังบอบบางมากๆเนี่ยตัวเลข หกสิบ ถือเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ที่เราต้องจำไว้เลย ถ้าเรานับแล้วมันเกิน หกสิบ ครั้งต่อนาทีอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับคือสัญญาณเตือนแรกที่ชัดเจนมากๆ ที่บอกเราว่าเอาละต้องสังเกตอาการอื่นๆ อย่างใกล้ชิดได้แล้วนะ เอาละครับ เรามาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้กันแล้ว นอกจากการนับตัวเลขแล้วนะครับ ยังมีอีก สาม อย่างที่สำคัญมากๆ ที่เราต้องใช้ประสาทสัมผัสของเราสังเกต นั่นก็คือ การดูท่าทางลักษณะ การฟังเสียงแปลกๆ และการประเมินความพยายามในการหายใจของลูกครับ นี่คือสูตรง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราไม่สติแตกเวลาเจอสถานการณ์จริงครับ ท่องไว้เลย เร็วแค่ไหน เหนื่อยไหม แล้วมีเสียงอะไรหรือเปล่า แค่เราเช็คตาม สาม ข้อนี้ เราก็จะรวบรวมข้อมูลสำคัญสำคัญไปบอกคุณหมอได้ครบถ้วน หรือใช้ตัดสินใจได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ มาเริ่มที่ความพยายามในการหายใจกันก่อนเลยนะครับ สัญญาณแรกที่เราจะเห็นได้ด้วยตาเลยก็คือ ปีกจมูกบานครับ ลองมองที่จมูกของลูกดูนะครับ ถ้าเห็นว่าปีกจมูกของเขาขยับบานเข้าบานออกทุกครั้งที่หายใจเข้าเนี่ย นั่นเป็นสัญญาณว่าร่างกายเขากำลังพยายามอย่างหนักเลยนะ เพื่อที่จะสูดอากาศเข้าไปให้ได้เยอะที่สุด ซึ่งมันไม่ใช่การหายใจแบบสบายๆปกติครับ สัญญาณของความพยายามที่ชัดเจนขึ้นมาอีก แล้วก็น่ากังวลขึ้นไปอีกขั้นก็คือ หน้าอกบุ๋มครับ ให้เราสังเกตตรงบริเวณคอ เหนือกระดูกไหปลาร้าหรือตรงช่องระหว่างซี่โครงนะครับ ถ้าเห็นว่ามันบุ๋มลึกลงไปเวลาที่ลูกหายใจเข้าเนี่ย นั่นแปลว่าลูกกำลังใช้กล้ามเนื้อช่วยหายใจอยู่ครับ ซึ่งเป็นเหมือนกล้ามเนื้อสำรองที่ร่างกายจะดึงมาใช้ก็ต่อเมื่อการหายใจแบบปกติ มันไม่พอแล้วจริง ๆ สุดท้ายคือเรื่องของเสียงที่เราได้ยินครับ เสียงผิดปกติที่เจอบ่อยๆ จะมี สอง แบบที่ต่างกันชัดเจนเลยนะ แบบแรกคือ stridor stridor จะเป็นเสียงแหบๆ ดังครืดเครือตอนหายใจเข้านะครับ มักจะบอกว่ามีปัญหาแถวๆทางเดินหายใจส่วนบน ส่วนแบบที่ สอง คือ wheezing wheezing อันนี้จะเป็นเสียงแหลมๆ เหมือนเสียงนกหวีดตอนหายใจออก ซึ่งมักจะมาจากปัญหาที่หลอดลมส่วนล่างๆ ลงไป ถ้าเราแยก สอง เสียงนี้ได้จะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆเลยครับ พอเราเริ่มสังเกตอาการเป็นแล้วเนี่ยคำถามต่อไปที่ต้องผุดขึ้นมาในหัวแน่ ๆ ก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมลูกถึงมีอาการแบบนี้ เรามาดูภาพรวมของสาเหตุที่เจอบ่อยๆ กันหน่อยดีกว่า จะได้ไม่ตกใจจนเกินไปครับ จริง ๆ แล้วสาเหตุมันมีเยอะมากเลยครับ ตั้งแต่ภาวะที่ไม่ได้อันตรายอะไรมาก อย่างในเด็กแรกเกิดที่อาจจะหายใจเร็วแป๊บๆ แล้วก็หายได้เอง ไปจนถึงการติดเชื้อไวรัสยอดฮิตอย่าง อาร์ เอส วี หรืออาจจะเป็นสัญญาณของโรคประจำตัวอย่างภูมิแพ้หรือหอบหืดก็ได้ หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปวินิจฉัยโรคเองนะครับ แต่การรู้ว่ามันมีโอกาสเป็นอะไรได้บ้างเนี่ย จะช่วยให้เราตั้งสติ แล้วก็ให้ข้อมูลกับคุณหมอได้ดีขึ้นครับ และแล้วก็มาถึงส่วนที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ที่เราไม่ควรรอดูอาการแล้ว แต่ต้องตัดสินใจพาลูกไปโรงพยาบาลทันที นี่คือแนวทางที่ชัดเจนมากๆ ที่จะช่วยให้เราไม่ต้องลังเลในสถานการณ์ที่มันอาจจะฉุกเฉินจริง ๆ ครับ นี่คือ checklist สุดท้ายเลยนะครับสำคัญมากๆ ต้องจำให้ได้เลยนะ ถ้าเจออาการข้อไหนก็ตามในนี้ โดยเฉพาะเลยนะ ข้อ สาม ที่เกี่ยวกับสีตัวของน้องที่เปลี่ยนไปเป็นเขียวๆคล้ำๆข้อ สี่ คือการหยุดหายใจไปนานๆ หรือข้อ ห้า ที่มีไข้สูงแล้วซึมลงอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเจอแบบนี้ไปโรงพยาบาลทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องลังเลเลย สัญชาตญาณของคนเป็นพ่อแม่นี่แหละครับสำคัญที่สุด แล้วการตัดสินใจที่รวดเร็วเนี่ยก็คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่เราจะให้ลูกได้ครับ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าในฐานะคนที่เป็นผู้ดูแลนะครับ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราคือคนที่รู้จักและสังเกตลูกได้ดีที่สุดในโลกแล้ว การมีความรู้เหล่านี้ติดตัวไว้ มันจะช่วยเปลี่ยนความกลัว ความกังวล ความสับสน ให้กลายเป็นความมั่นใจ และความพร้อมที่จะปกป้องลมหายใจอันมีค่าของเขาได้อย่างดีที่สุดครับ